สวัสดีครับพบกับแจมบางจาก วันนี้เรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับเชลซีศูนย์ประตูต่อสาม แอสตันวิลล่าชนะไบรตันสองประตูต่อศูนย์ เบิร์นลีย์เสมอกับคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสาม นิวคาสเซิลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อสาม นอริชซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อหนึ่ง และวัตฟอร์ดเอาชนะแมนยูไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง วูฟแฮมป์ตันเอาชนะเวสต์แฮมไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และคู่ดึกที่ผ่านมาลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกกันนะครับ อันดับหนึ่งเป็นเชลซีมี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับสองลิเวอร์พูลมี ยี่สิบห้า แต้ม อันดับสามแมนเชสเตอร์ซิตี้มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้ม และเวสต์แฮมมี ยี่สิบสาม แต้ม ส่วนอาร์เซนอลยังอยู่ที่ห้า ยี่สิบ แต้ม ส่วนท้ายตารางยังคงเป็นเบิร์นลีย์มี เก้า แต้ม นอริชซิตี้ แปด แต้ม และนิวคาสเซิลมี หก แต้ม และโปรแกรมการแข่งขันของค่ำคืนนี้มี สอง คู่ เวลา สามทุ่ม แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตัน และเวลา ห้าทุ่มครึ่ง สเปอร์พบลีดยูไนเต็ด